ก็มีกินหมายถึงพี่มาลีหรือเปล่า
ไม่ใช่
พี่มาลีเนี่ยเขาจัดรายงานเป็นงานอดิเรกเขาเป็นเจ้าของโรงงานอาหารกระป๋อง
แล้วพี่แต๋ว ก็พูดถึงใครอ่ะ
และยังลงเล่าอีกนะ
นะ
พี่แต๋วก็พูดถึงใคร
แล้วไงผลไม้กระป๋อง
พูดอะไร
พูดตอนไหนอ่ะเห็นไหม
ไม่รู้เหมือนกัน หมายถึงใครไม่ทราบ
ไม่ถึงใครแล้ว
เขาเป็นเจ้าของประเทศด้วยนะครับ
ประเทศมาลี เขาคงประชดหรือเปล่า
แต่มีดีเจที่รวยมากๆมี
ใช่ล่ะคุณอิท
ฮะ
ธิวัฒน์เพียรเลิศ
ไม่ใช่ดีเจแล้ว
ประมาณเนี่ยมีทรัพย์สินประมาณ 500 กว่าล้าน
นั่นอดีต นี่ BBC เนี่ยเขาจะยกเลิกรายการภาษาไทยแล้วนะ
อ้าวเหรอโถ
หลังจากที่ทำมา45 ปี
ทำไม
ตัดงบ
ตัดงบ เข้าใจแน่นอนว่าตัดงบ
จะให้เหลือแต่สเปน จีนอะไรก็ไม่รู้
แสดงว่าเป็น ให้คงไว้ เฉพาะรายการภาษาที่เป็นภาษาที่ใช้ในสหประชาชาติ
ไม่ใช่หมายถึงว่าสเปนเนี่ยอยู่ทั่วไปหมดแต่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่ไง
จีนเนี่ยอยู่ทั่วโลกเลยอ่ะอยู่ทั่วโลก
ไม่ใช่ไงใช่ไหม ทั้งสเปนและจีนเป็นภาษา
แต่จริงๆคนไทยตอนเนี้ยคนไทยก็อยู่ทั่วโลกนะ
ที่ใช้ในสหประชาชาติ
จริงๆไทยเนี่ยทำ BBC ภาษาไทยเนี่ยโอ้โห
อยู่ทั่วโลกนะ
45 ปีแล้วคนใช้คนฟังกันเยอะนะ
เรายังฟังเลย
แต่เขา
แต่ว่าถ้าเทียบปริมาณผู้ฟังจำนวนผู้ฟังเมื่อ
มันน้อยกว่า
เทียบกับภาษาสเปนกับภาษา
ใช่มันน้อยกันอยู่แล้ว
แต่เขาจะตัดงบ
จีนเนี่ย ใช่ไหมเขาก็เอาภาษาหลักไว้ก่อน
แต่ยังไม่ได้ตัดนะครับแต่จะเห็นได้ข่าวมาอย่างนั้น
ไม่แต่ BBC นี่เป็นเบ้าหลอมที่ดีนะใครไปจัดก็พูดเหมือน
เหมือนกัน
กันหมดเลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังนี่จะรายงานจาก BBC เมื่อแปลภาพภาษาไทยเลย
เหมือ นกันหมดเลยอ่ะไม่รู้ทำยังไง
ก็ตามรายการข่าวแล้วก็เราจะมาฟัง เหตุการณ์ในประเทศอิรัก มีเสียงสูงเสียงต่ำแต่เสียงเพราะนะทุกคนเสียงเพราะหมดน่าฟัง
ใช่ไหมเนี่ย เขาจะเทรนกันมาเหมือนกันเลยนะ นานาและพี่ลีเคยกินอมยิ้มที่ดิสนีย์แลนด์โตเกียวหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะไม่เคยไป
มันเป็นยังไงอะฮะอมยิ้มที่นั่นมันเป็นยังไง ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเป็นยังไงก็ไม่รู้
เราอยากกินอมยิ้มใน Charlie and Chocolate Factory อ่ะ
แล้วเป็นเสียงอย่างเงี้ย
<laughs> อยากกิน
เมื่อก่อนก็มีรายงานข่าวจากวอชิงตันก็อย่างเงี้ย พูดทำนองเดียวกันกับ BBC นี่เลย
เขาเรียก Voice of America
รายงานข่าวจากวอชิงตัน
ยังมีไหม
มี
ยังอยู่อ่ะ
ยังอยู่
ที่เมื่อก่อนเป็นรายการโทรทัศน์ไงคุณจำไม่ได้เหรอ
จำได้
ใช่ไหม
ก็ถามว่ายังอยู่ไหม
อุ้ยเลิกไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่โทรทัศน์นี่เลิกไปนานแล้วยังมีวิทยุ
รายงานข่าวจากวอชิงตัน
อ่ะ
ต่อจดหมาย
อุ้ยอะไรเนี่ย
ยาวเชียว
กระดาษ แผ่นเดียวเลยนะเนี่ยยาวเฟ้ยม้วนแล้วป่ะเนี่ยม้วนส่งมาหรือเปล่าวิไลเป็นคุณอินทิรานี่นะ ใช่จริงๆ
ขอบคุณคุณเรนทรีส่งโปสการ์ดมาซานฟรานซิสโกนะครับ
อือฮึ
พร้อมคุณหยดน้ำมันเนี่ย
แล้วว่าไงล่ะเอาคุณเรนทรีกันดิพูดอะไร
ไม่ เขียนสั้นๆนิดเดียว
ส่งมาเฉยๆว่าได้รับของแล้ว
ถึงผม ไม่มีอะไร
สวัสดีค่ะ คุณนัทคุณณรงค์และคุณมาลี วันที่7 ตุลานะคะ <coughs> เวลาผ่านไปรวดเร็วเหมือนติดปีกบิน จากวันนั้น7 สิงหามาถึงวันนี้7 ตุลา2 เดือนแล้วนะคะ เร็วจริงๆเนาะ ดิฉันยังนึกว่ามันผ่านไปเร็วๆนี้เอง
นี่เดี๋ยวพูดนิดนึง จากวันงาน 20 ปี SatnSun เมื่อ 7 สิงหาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเงินที่ อะไรล่ะ เขาเรียกอะไร
ประมูล
ประมูลของอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วก็มีรายได้ที่เหลืออะไรเนี่ยซึ่งเราบอกว่าจะไปบริจาคทำอะไรเนี่ย ยังไม่ได้ไปนะครับ ยังไม่ใช่เราเงียบหายไปนะ
<laughs>
รับรองไม่เงียบแต่ว่า
ยุ่งมันยุ่ง
พอดี ภารกิจแต่ละคนมันเยอะแยะแต่ว่าจะพยายามเอาไป อย่างที่ เงินประมูลบางส่วนที่จะไปบริจาคให้มูลนิธิขาเทียมอะไรต่ออะไรก็ยังยืนยันเจตนารมณ์นั้นอยู่
วันไปบริจาคเราก็จะถ่ายรูปมาลงเว็บละกัน
เดี๋ยวเราจะมารายงานให้ทราบนะครับ
นะ วันนั้นดีใจมากที่ได้มาเห็นแฟนของ SatnSun มากหน้าหลายตาบางคนดิฉันก็ยังพอจำได้แต่บางคนก็ไม่รู้จักเลยแต่ทุกคนน่ารักมากเข้ามาทักทายดิฉันพร้อมคำสวัสดีทำให้ดิฉันรู้สึกอบอุ่นใจที่ช่องว่างระหว่างวัยไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่เรามาร่วมงานกันในครั้งนั้น การจัดงานก็ดีนะคะเวลาผ่านไปรวดเร็วมากมีความสนุกสนานคลึกครื้นดีดิฉันก็มีความสุขมากค่ะคุณอินทิราเข้าเว็บยังคะ หากจะจัดอีกอย่าให้นานไปอีก10 ปีเลยนะคะเพราะถึงตอนนั้นอาจไม่มีดิฉัน หรือไม่อาจจะไปในลักษณะหลานสองคนหิ้วปีกหรือประคองดิฉัน
โอ้โหยังอ่ะคุณอินทิรายังแข็งแรง
ก็ได้
10 ปี ก็หมายถึง30 ปีเหรอครับ
อ๋อรู้แล้วทำไมยาวเอามาแปะติดกันนี่เอง
มาต่อกัน อาจจะมีตอนครบรอบ29 ปี
ให้บอกปีหน้าเราแบบแล้วไงบอกว่าข้าวหม้อแกงหม้อมาชุมนุมกัน คราวหน้าหากจะจัดงานอีกอย่าจัดแถวสุขุมวิทจะได้ไหมคะมันไกลจากรามอินทรามาก
เดี๋ยวไปจัดแฟชั่นไอแลนด์
ลูกชายขับรถเข้าช่องผิดโดนปรับศาลเตี้ยด้วยค่ะทำให้รู้สึกไม่ดีในจิตใจดูพวกเขาไม่มีความเมตตาและให้อภัยในจิตใจเลยเราไม่ใช่คนในถิ่น โอ้ยนั่นแหละรออยู่ดูรู้ว่าไม่ใช่คนในถิ่นนั่นแหละเรียกเลยรออยู่แล้ว
พูดถึงใช้เส้นทางผิดเหรอวันก่อนผมไปลงผิดอ่ะ โอ้ไปวนอยู่แถวสะพานพระรามเก้าอะไรล่ะเปลี่ยวก็เปลี่ยวดึกดึก โอ้กว่าจะกลับได้นะอุ้ยบางเส้นทางกรุงเทพนี่ยังน่ากลัวอยู่นะ
สะพานแขวนน่ะเหรอ ทำไม
ผมจะลงไปข้างใต้เพื่อจะเลี้ยวกลับไงผมไป ใช้เส้นทางผิดไง จะไปยมราชหน่อยมันทำไมกลายเป็นไปพระรามเก้าก็ไม่รู้
โอ้ย ตายแล้วโอ้
ผมจะไปยมราชอ่ะ
โอ้โหมันคนละเรื่องเลยเดี๋ยวนะ
แล้วผมขับไปขับไปแล้ว มันไปถึงพระรามเก้าแล้วผมก็อ้าวทำไมมันขึ้นสะพานแล้วแล้วทำยังไงอ่ะ
โอ้ย
โอ้มันก็ต้องลงไปฝั่งกันนู้นใช่ไหม
อย่างนี้แหละบ้านนอก
ใช่ไหม
นานๆเข้ากรุงทิ้ง
เราไม่ใช่คนในถิ่นนั้นนะคะ
มันนอกแหละเมื่อกี้เพิ่งอ่านแบบ BBC ให้ฟัง
น่าจะให้อภัย
จากลอนดอนนะแม
และชี้แจงไม่ให้ทำผิดในครั้งต่อไปอีกจะดูเข้าทีมากกว่าอุ้ย
่
ดิฉันเลยบอกไม่ให้ลูกชายมารับเพราะเจ้าอูบอกหนูพายายกลับได้ไม่ต้องห่วงแต่ก็ได้แฟนSatnSun ท่านหนึ่งให้ความกรุณาพาดิฉันและหลานมาส่งถึงบ้านอุ้ยใครอะใครอะ <coughs> ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณในความมีน้ำใจชาวSatnSun น่ารักอย่างนี้ทุกคนละค่ะถ้าจำไม่ผิดผู้อารีผู้นั้นชื่อคุณปราณีค่ะนามสกุลเลิศสกุลชัยคุณปราณีเราใช่ไหม อยู่ใกล้กับคุณอินทิราเหรอหากจำผิดขออภัยค่ะ
ไม่ติดครับ
เจ้าอูเรียนจบแล้วนะคะจะรับปริญญาเดือนพฤศจิกาค่ะถามหน่อยคุณปราณีอยู่แถวรามอินทราหรือเปล่า
แจ้งวัฒนะ
โอเคก็ยังอยู่ในย่านนั้นนะ
ใกล้ๆ จริงๆคุณมาลีไงผ่านทุกบ้านนะ
ใช่ <laughs> ผ่านทุกที่เลยผ่านเสร็จแล้วกลับบ้านไม่ถูก เจ้าอูเรีย
ประธานคุณอินทิราติดรถคุณมาลีไปก็ได้
นจบแล้วนะคะจะรับปริโอ้ เจ้าอูเรียนจบ
นั่นน่ะสิ
แล้วเจ้าอูพาคุณอินทิราเข้าเว็บหรือยังคะ
แล้วทำไมเราอายุเท่าเดิม
เจ้าอูเรียนจบแล้วนะคะจะรับปริญญาเดือนพฤศจิกาค่ะเขาได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ว้าว
สาขามนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษและตอนนี้ได้งานทำแล้ว
เรียนเก่งด้วย เห็นไหมเนี่ยเพราะฟังSatnSun นะ
เพิ่งเริ่มทำต้นเดือนตุลาคมนี้แหละค่ะที่ทำงานอยู่แถวสุขุมวิทก็ไกลจากบ้านคนละทิศเลยแต่ดีหน่อยที่คุณอาไปส่งแต่ขากลับกลับเองค่ะ ที่ว่าจะไปเรียนต่ออเมริกาเป็นอันยกเลิกเพราะเขาไม่ชอบ ถ้ากลับมาจะต้องมาเป็นอาจารย์ชดใช้ที่ทางมหาลัยให้ทุนไปเรียน อ้นนะป่ะใช่ไหมคะ อ้นไหม
รู้สึกจะใช่
อ้นทำงานธนาคารกรุงเทพมา2 ปีแล้วแต่ยังไม่ถูกใจเขาก็ดิ้นรนไปสอบจนผ่านจนได้เป็นแอร์โฮสเตส แล้วเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ได้บรรจุแล้วค่ะไม่เคยเห็นงานอะไรที่เป็นความลำบากมากมายขนาดนี้
ถ้าเป็นโฮสเตสต้องสวยแน่นอน
อืม
นะ
คุณยาย
อือฮึ
คนไทยเนี่ย
ฟังแล้วยังท้อกว่าจะผ่านการคัดเลือกแต่ละอย่างแต่อ้นมีความอดทนและไม่ท้อเขาจึงได้รับความสำเร็จเป็นความชื่นใจของดิฉันหลาน2 คนเก่งเยี่ยมยอดทั้งคู่
โฮสเตสสายการบินใดที่สังเกตดูโดยเฉลี่ยและสวยที่สุด
นานๆ การบินไทย นานๆเขียนสักครั้ง
ของอีมิเลตก็สวยนะ
อดจะเขียน
และแต่งตัวสวยด้วยใส่หมวก
ไม่เคยขึ้น
มีผ้าโพกจากหมวก
ยืด
ลงมาที่
เดี๋ยว
ยาว
คอ
เหมือนเคยไม่ได้
ฟัง จดหมายคุณอินทิราให้จบก่อน
ขออภัยด้วยนะคะจนป่านนี้ดิฉันยังไม่เคยเข้าเว็บ SatnSun เลยค่ะ
เมื่อกี้เขาได้ยินคุณตอบอ่ะคุณถามเขาเลยตอบแล้ว
เรื่องของเรื่องก็
ตอบ
เพิ่งได้ยิน
คือคอมอยู่บนบ้านค่ะดิฉันไม่อยากตะเกียกตะกายขึ้นบนบ้านครั้นจะซื้อมาใช้เองกลัวติดเหมือนจ้าอูค่ะเขาอยู่กับคอมได้ตลอดวันตลอดคืนถ้าไม่ได้ไปไหนแค่ฟังวิทยุดูทีวีอัดวิดีโอเวลาหมดไปแล้วค่ะ ก่อนจบขอฟังเพลงหน่อยนะคะถ้ายังพอหาให้ฟังได้ขอขอบพระคุณล่วงหน้า 1. I can see clearly now Jimmy Cliff
วายไม่มีครับ
เรามี
วันหลังคุณมาเรียมาแล้วกัน
จะพยายามไม่ลืมนะคะ Music of the Night ขับร้องโดย Barbara and Michael Crawford
มีไมเคิลครอฟอร์ดแต่บาร์บราสตราซานไม่มีครับ
Love is in the Air John Paul Young
Music อะไรนะ
Music of the Night
Music of the Night จาก Phantom ไง
Phantom ไง
Music of the Night
Phantom of the Opera
Phantom หรือ Phantom
Phantom
<laughs> Love is in the Air John Paul Young มีไหม
ไม่มี Love is in the air
รู้สึกเรา น่าจะมีนะใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
Love is in the Air เราน่าจะมีนะ
ไม่มี ผมไม่มี
สุดท้ายขอขอบพระคุณที่กรุณาอ่านจนจบลายมือดิฉันสู้เมื่อก่อนไม่ได้ยิ่งเขียนยิ่งหวัดค่ะ ขอจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จสมหวังดังปรารถนามีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงและขอให้รวยรวยรวยทุกทุกคนนะคะ
สมพรปาก
ขอบคุณ
และรัก
ครับ
ครับ
และระลึกถึงทุกๆคน
ขอบคุณคุณอินทิราที่กรุณาเขียนมาส่งข่าวมานะครับ
แต่จะลืมไหมเนี่ยเพลงเนี่ย
คุณอินทิ
จดที่จดแล้วจะได้ไม่ลืม
รานี่ แต่ก่อนนี่เขียนบ่อยมากแล้วหลังๆนี่ก็นานๆเขียนทีแต่ก็ยังเขียนมานะ
ยังฟังอยู่
ส่วนท่านอื่นนะครับที่เคยเขียนแล้วหายไปเลยเนี่ยไม่คิดจะเขียนบ้างหรือ
สิ
<laughs> เขียนมาคุยกันบ้างนะครับ
วันก่อนก็เจอแฟนรายการคนหนึ่งไปดูคอนเสิร์ตของคุณวิรัตอยู่ถาวรที่เฉลิมกรุงมาคุยกับผมคุยตั้งนานคุยไปมาผมถามอยู่ประโยคเคยเขียนไปไหมครับ นิ่งไปพัก
นิ่ง
<laughs> ไม่เคยเขียน
<laughs>
เยอะมากเลยนะผู้ฟังที่รู้จักนะแต่ไม่เคยเขียน
ตอนหลังต้องเอารายชื่อมาอ่านเตือนอีกแล้วมั้ง
นี่จะเล่าอะไรให้ฟังเกี่ยวกับการไปดูคอนเสิร์ตเพลงของคุณวิรัตอยู่ถาวรคุณวิรัตเนี่ยจะเป็นนายวงดนตรีของเฉลิมราชใช่ไหมแล้วก็บรรเลงให้กับนักร้องคนอื่นๆที่ไปแสดงที่เวทีเฉลิมกรุงในช่วงเนี้ยผมไปดูบ่อยมากเลยนะ ก็จะเป็นวงคุณวิรัตอยู่ถาวรเนี่ยนะฮะ ล่าสุดที่ว่าคุณสุดากับคุณสันทนาก็บรรเลงโดยวงเฉลิมราชแต่ครั้งล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เป็นการรวมเพลงจากผลงานประพันธ์ของคุณวิรัต ที่คุณวิรัตประพันธ์เอง แล้วก็มาบรรเลงนะแล้วก็มีนักร้องมา เพิ่งทราบข้อมูลจากตัวคุณวิรัตเองว่า เป็นคนชอบแต่งเพลงแต่ไม่ชอบตั้งชื่อเพลง
เออ
แล้วคนอื่นจะช่วยตั้งให้
เออก็ดีอืม
บอก ไม่ชอบตั้งชื่อเพลง
อือ
แล้วอย่างเพลงแต่ปางก่อนเนี่ยซึ่งมันเป็นเพราะมากใช่ไหม
อ่า
จากละคร
อ๋อนั่นคุณวิไลก็แต่ง
คุณวิรัตแต่งรอคอยมานานแสนนานเนี่ยทรมานวิญญาณหนักหนาเนี่ยก็เพลงคุณวิรัต
อ๋อเหรอ อืม
แล้วคุณวิรัตบอก จริงๆเพลงนี้นี่มีชื่อรู้ป่ะชื่อเพลงอะไรป่ะ
อะไร
มันเป็นเรื่องการรอคอยข้ามภพข้ามชาติใช่ไหม
เออ
มันดังมากนะตอนที่คุณจริยาเล่นกับคุณนกฉัตรชัย
ใช่ อืม
แต่ครั้งหลังคุณสอนรามกับคุณแอนก็ไม่ดังเท่าของเก่านะผมว่านะ
อืม
ก็มันหนสองแล้ว
แอนมันหนสอง แต่ครั้งแรกนั้นดังมากละครแล้วเพลงก็ดังมาก เพลงแต่ปางก่อนนี่มีอีกชื่อหนึ่ง
ดังแบบ เพลงแฟนต้อม
พอถึงเพลงก็ดังใช่ไหม
ชื่อจริงของเพลงแต่ปางก่อนชื่อเพลงอะไรรู้ป่ะ โคตรคอย
ตั้งเล่นๆแล้วล่ะ
คุณเล่าผมจริงเพลงนี้ชื่อเพลงโคตรคอย ผมฟังโหล้อกล้า
นี่คอยชั่วโคตร คอยเจ็ดชั่วโคตร
อืม
อ้าวเมื่อกี้จะมีข่าวประชาสัมพันธ์เลยลืมไปเลยเพิ่งนึกได้เกือบไปแล้ว
เอาอือฮะ
การอบรมการแปลบทภาพยนตร์เบื้องต้นนะครับอันนี้จากศูนย์การแปลและบริการด้านภาษาสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเพื่อพัฒนาชนบทมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ เขาจะมีการอบรมการแปลบทภาพยนตร์เบื้องต้น 31 ตุลาคมถึง 4 พฤศจิกายน นะครับอันนี้ก็ จะให้ผู้เข้ารับการอบรมทราบหลักการแปลบทภาพยนตร์เบื้องต้นเดี๋ยวก่อน
ที่ไหน เดี๋ยวถามนิดที่ศาลายาป่ะเดี๋ยวสิ อันนี้คือข้อใหญ่ใจความเลยที่ศาลายาหรือเปล่า
ใช่
แล้วมีหอพักให้อยู่ป่ะ
เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถพัฒนาความชำนาญในการแปลได้ด้วยตนเองแล้วก็เพื่อสนองนโยบายของมหาวิทยาลัยมหิดลในการให้บริการทางวิชาการแก่สังคมเพื่อสนองนโยบายของรัฐในด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับรูปแบบของการฝึกอบรมก็จะเป็นการบรรยายและการฝึกปฏิบัตินะครับผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมก็จะได้นักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปที่สนใจการแปล สถานที่และช่วงเวลาคืออาคารภาษาและวัฒนธรรมสยามบรมราชกุมารีสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเพื่อพัฒนาชนบทมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาพุทธมณฑลนครปฐม วันที่ 31 ตุลาคมวันอะไรวันจันทร์ถึง 4 พฤศจิกายนนะครับ
จันทร์ถึงศุกร์
โอ้ยหลายวันนะ
5 วัน
ถามไงมีหอพักอยู่ป่ะ
วิทยากรนะครับก็คือคุณโดมสุขวงศ์คุณสุทธากรสันติทวัฒน์แล้วก็อาจารย์กฤตยาอากนิตนะครับ คุณนุ้ยน้ำผึ้งขม <laughs> อัตราค่าลงตายแล้วเราบอกไปนี่ได้ป่ะเนี่ย <laughs> อัตราค่าลงทะเบียน 4,500 บาทสำหรับการฝึกอบรม 5 วัน รวมค่าอาหารว่าง 10 มื้อและอาหารกลางวัน 5 มื้อนะครับไม่แพงเลย
แสดงว่า ไม่มีที่พักแสดงว่าไม่ได้พักค้าง ไปเช้าเย็นกลับ
แต่จริงๆไม่ไกลหรอกคุณไปจริงๆไม่ไกลหรอก
แง่นะ
ไป
ไกลแต่รถมันไม่ติดเพราะวิ่งทางต่างระดับแล้วมันเร็ว
ไม่ติด ใช่
ไกล
เขาเรียก อะไรนะถนนยกระดับอะ
จังหวัดนครปฐมนะคะ
ถนนยกระดับพุทธมณฑลอะ
เขาอยู่จังหวัดนครปฐมนะคะ
ก็ใช่สิแต่ไปไม่ไกล
ศาลายาไกล
แต่ก่อนผมไปทุกวันวันหลายเที่ยวไม่เห็นรู้สึกไกลเลย
จาก อ้าวก็มันวิ่งข้างบนรถมันไม่ติดอ่ะ มันไกลแต่มันไม่ติดมันเลยเสียเวลาน้อยไง
ไม่เป็นไร
ความรู้สึกคุณก็รู้สึกมันไม่ไกล
เราขอไปนอน ออฟฟิศมูลนิธิหนังไทยก็ได้
มีการมอบวุฒิบัตรนะครับผู้เข้าร่วมอบรมที่เข้าร่วมการอบรมตั้งแต่80%ของช่วงเวลาเต็มจะได้รับวุฒิบัตรรับรองการผ่านอบรม1ฉบับถ้าใครโดดบ่อยๆก็ไม่ได้แสดงว่าเช็คชื่อนะ
ไม่มีอะไรทำเดี๋ยวไปอบรมเลย
สิ่งที่ผู้เข้าร่วมอบรมจะได้รับ
เดี๋ยวนี้เด็กเขามีเช็คชื่อไหมสมัยเรา
มี
มาลีมาค่ะณรงค์มาครับนัดมาครับ
นี่เดี๋ยวจะหมดเวลาก่อนสิ่งที่ผู้เข้าร่วมอบรมจะได้รับ
แมงมุมไม่มาค่ะ
ซึ่ง รวมอยู่ในค่าลงทะเบียนได้แก่เอกสารประกอบการฝึกอบรมตัวอย่างบทภาพยนตร์ภาษาอังกฤษของที่ระลึกจากภาพยนตร์ หมายเหตุผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมสามารถเบิกค่าใช้จ่ายในการเข้าอบรมได้โดยไม่ถือเป็นวันลาเมื่อได้รับอนุมัติจากผู้บังคับบัญชา
อืม
ข้อตกลงในการสมัครอันนี้ไปถามคนเอาเองแล้วกันนะ <laughs> ส่งใบสมัครมาที่ศูนย์การแปลบริการด้านภาษาภายในวันที่ 25 ตุลาคม ก็อีก2 วันเองสิวันนี้ 23ไม่เป็นไรมีเวลา
อ้าว อืม
เดี๋ยวนี้แฟกไปก็ได้
อืมอืม
ใช่ไหมโทรไปให้เขาแฟกมาแล้วก็ กรอกเสร็จก็แฟกกลับไปโอ้ยง่ายจะตาย นะครับเอาใครสนใจนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมส่งเอกสารใบสมัครได้ที่ศูนย์การแปลและบริการด้านภาษาสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเพื่อพัฒนาชนบทมหาวิทยาลัยมหิดลตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม หมายเลขแฟกซ์นะครับ02 800 2332หมายเลขแฟกซ์ครับ02 800 2332
ฮะ ไม่ใช่ area code เดียวกรุงเทพเลย
แล้วก็หรือจะโทรศัพท์ถามกับคุณนุ้ยเองก็ได้นะครับ02 800 2311 ถึง 14นะครับ02 800 2311 ถึง 14 ต่อ 3310 ครับ
ค่ะพูดกับอาจารย์กฤตยานะคะ
อาจารย์กฤษยาอากนิตนะครับ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้จะหมดเวลาแล้วสิขอสปอตก่อนละกันแป๊บเดียวครับ
ย่าแล้วย่าแล้วพี่ตั้มแฟนหนูมาเอาอะไรเลี้ยงดีอะ
มี butter cake S&P อยู่ใน freezer น่ะ
ไหนไอ้ที่พี่ตั้มห่อมาเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนั้น10 กล่องเหรอ
เหลือกล่องเดียวแล้วเอาไปซิยกให้เอาไปเลี้ยงแฟนเลยไป
อุ้ยมีเอาหรอเก่า
อ๋อ
จ้ะ
เก่าเกิดอะไรมานี่มาจัดการให้มานี่เอาออกมาฝานเป็นชิ้นๆทิ้งให้หายเย็นไม่ถึง10
เอาไงเนี่ย
นาทีก็นุ่มเหมือนใหม่เลยเห็นมา
ไหนดิ นุ่มอร่อยเหมือนใหม่เลย
อ้าวอย่าตุ๊กนี่แฟนแกรออยู่ข้างนอกนะ
ใช่นี่หว่า รอไปก่อนรอไปก่อนพี่ตั้มส่งกาแฟหน่อยสิ
เอา S&P butter cake อร่อยจนลืมแฟน
อะไรเอ่ย มีอยู่ในไอศครีมฮาเกนดาสน้อยที่สุด แต่ทำให้ฮาเกนดาสเนื้อไอศครีมแน่นที่สุด ลองสักคำสิคะ อ้าว อย่ามัวแต่อร่อยเพลินสิ บอกให้ก็ได้ อากาศไง ไอศครีมฮาเกนดาสมีอากาศผสมอยู่นิดเดียว เลยเข้มข้นในเนื้อไอศครีมมากกว่า เรียกว่าอร่อยคุ้มราคาค่ะ
Shall we Häagen-Dazs?
ถ้าจะนึกถึงความอร่อยของอาหารจีนที่ยอดเยี่ยมและคุ้นเคย หลายๆ คนจะนึกถึงมังกรทอง มังกรทอง ร้านอาหารจีนมีชื่อยังคงอยู่คู่ความอร่อยที่สุขุมวิท 26 พร้อมกับรสชาติอันเยี่ยมยอดของนกพิราบทอดกรอบปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วไก่แช่เหล้าและอีกนับร้อยอร่อยที่คอยคุณอยู่ แล้วถ้าคุณต้องการจะจัดเลี้ยงนอกสถานที่ โทรสั่งโต๊ะจีนจากมังกรทองจองไว้ได้เลย 2610341 ร้านมังกรทองสุขุมวิท 26 มังกรทองของอร่อยที่คุ้นเคย
เหลือเวลาอีกนิดหน่อย อ่านจดหมายสักฉบับ
นี่วันก่อนผมคุยเรื่อง
ไม่ได้แล้วล่ะ
มิตรชัยบัญชาใช่ไหมแล้วนางเอกคู่ขวัญเพชรราชวราชใช่ไหมแล้วพูดถึงละครที่เขาถ่ายทำไว้แล้วช่อง 7แล้วเขาเพิ่งมาออกอากาศอ่ะ แล้วก็คุยกันถึงเรื่องดาราทั้งหลายทั้งปวง จำได้ไหมที่มันบอกว่าคุณเพชรราเนี่ยเวลายิ้มเนี่ยจะไม่เปิดปาก จะไม่เปิดปาก
ทำไม
แล้วคุณท้วงผมบอกว่าเปิดผมบอกไม่เปิดไม่เห็นฟัน นี่ล่าสุดบอกว่าวันก่อนคุณฝนธนสุนทรซึ่งแสดงเป็นนางเอกอ่ะแสดงเป็นตัวคุณเพชรราเนี่ยคุณฝนมาให้สัมภาษณ์ในรายการทีวีบอกว่า ก่อนที่จะเล่นหนังเรื่องนี้ก็ได้ไปพบคุณเพชรราและได้รับคำแนะนำจากคุณเพชรรา คุณเพชรราบอกว่าเวลายิ้มนะอย่าเปิดปากนะอย่าให้เห็นฟันนะ <laughs> เห็นไหมผมพูดถูกโอ้
อ่า
คุณเพชรราบอกคุณฝนเลยว่าเวลายิ้มเนี่ยอย่าให้เห็นฟัน
ทำไมอ่ะ
ก็คุณเพชรราเขายิ้มไม่เห็นฟัน
เหรอ
เขา
คุณไม่สังเกตเขายิ้มไม่ให้เห็นฟัน
ผม
อาจ
เลย
ไม่เคยรู้สึก
จะรู้สึกว่าฟันเขาไม่สวยฟันเขาซี่เล็ก
เขาจะยิ้มไม่ให้เห็นฟัน
เหรอ
ๆสังเกตว่าคุณเพชรราเนี่ยฟันซี่เล็กๆ
นึกไม่ออกนึกไม่ออก
แล้วเวลาเธอยิ้มเนี่ยคุณเห็นพวงแก้มไปขึ้นมาหน่อยคืออมยิ้มอยู่อมยิ้มอยู่
ไม่เคยเห็นฟันเลยเหรอ
เขาจะไม่ให้ยิ้มเขาไม่ให้เห็นฟัน
ไม่เคยมีเลยเหรอ
แต่พูดนะเห็นฟันแต่ยิ้มไม่เห็นฟัน
ในรูป ในรูปอะไรก็ไม่มีเลย
เธอมีฟันนะ เวลาเธอพูดจะเห็นฟันเธอแต่เวลาเธอยิ้มอ่ะคุณจะไม่เห็นฟันเธอ
แน่นอนมี
นะคุณฝนยังได้รับคำแนะนำมาอย่างนั้น
แล้วมาโซ่ทำไม
คุณมาบอกว่าเพชรลายิ้มเห็นฟัน ก็เราดูหนังเห็น
ใครเถียงก็ไม่มีใครเถียงเลย
ยังไม่มีใคร
ณรงค์เขาเถียงผม
งั้นเหรอ
คุณน่ะเห็นด้วยกับผมว่าเพชรลาไม่ยิ้มไม่เห็นฟันแต่ณรงค์เขามาท้วงผมว่าเพชรลาเนี่ยยิ้มเห็นฟัน
ไม่รู้จำไม่ได้ ผมไม่ได้ทวงนะ
คุณท้วง
เราไม่รู้สึก
โธ่วันนั้นคนฟังเขารู้
อืม
เพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ดูหนังพี่เพชรลาน้อยมาก
นะ ตอนนั้นล่ะคุณมาท้วงผมคุณบอกเพชรลายิ้มเห็นฟันผมบอกไม่เห็นฟัน
อืม
จำไม่ได้
นะ
อืม พอกัน พอกัน
นี่นิดหนึ่งเมื่อกี้พูดถึง
หนังคุณเพชรลาเนี่ยผมนับเรื่องได้เลยนะดู
อืม
อะไรน้อยมากเลย
น้อยมาก
ถึงนับ <laughs> ผมดูเยอะ
น้อยมาก ดูเนี่ยบันทึกรักพิมพ์ชวีเนี่ยเรื่องแรกเลยอ่ะดู แล้วก็มา ไม่ค่อยได้ดูอ่ะ ไม่ค่อยได้ดูไม่รู้ทำไม
เมื่อกี้พูดถึงแอร์โฮสเตส สายการบินนั้น ว่าใครสายการบินไหนสวย แล้วคุณเคยขึ้นสายการบิน แอฟริกัน South African Airlines ไหม
ไม่เคย
แอร์โฮสเตสน่ากลัวมาก
ทำไม
ไม่ใช่ไม่สวยนะน่ากลัว
เขาเดิน
ผมไม่เห็นหน้า
ทำไมแล้วเลือกแบบหน้าผีมาเหรอ
เขาเดินผ่าน
คุณ
เขาเดินผ่านช่องนั้นได้เหรอ
น่ากลัวมาก
นี่แต่ของสิงคโปร์แอร์ไลน์เนี่ยนะ
อ้าวสิงคโปร์เขาคัดนะ
ไม่รู้เขาเลือกยังไงนะแต่ละคนเนี่ยหุ่นแบบโอ้โห
เอวนิดหนึ่ง
ว่าต้องใส่ชุดเข้ารูของเขาอะ
แต่ แอร์เครื่องสายไหนแก่ที่สุดเนี่ยคิดว่ารู้
ทางยุโรปทั้งนั้นเลย
มันก็ ยุโรปทั้งนั้น ยุโรปทั้งนั้นเลย
ยุโรป
British Airways
ทั้งนั้นเลย
ขึ้นทีไรเจอแก่ทุกที ก็แก่แบบกระแทกกระทัน
แล้วคุณเคยเจอสายแว่นไหมล่ะผมเคยเจอแล้วนะ
ไม่เคย
แอร์สายแว่นอ่ะ มี
จริง
แก่แบบไม่
ด้วย
ได้นะ
เต็มใจบริการ
เป็นเหมือนเป็นลูกหลานเนี่ยเบิร์ดกันโหลก็พีจุกจิกกวนใจ
วางฐานนี้กระแทกโครม แหมไม่ไหวเลย
แต่ยุโรปมันแก่ๆทั้งนั้นแหละ
เคยนั่งเอียงๆอยู่ทีศอกก็ยื่นไปเธอเดินกระแทกศอกผมปังโอ้โห ไหล่ทับเคล็ดเลย โอ้แก่สัก แก่แล้วยัง
ยังดูอีกนะ
ไม่ได้ดูหรอกแต่เธอ
แต่นี่จะเอ็นดูลูกหลาน
ล่าสุดก็เจอแบบ ไม่แก่จัง คัดเลย
คุณไม่กลัวคุณไม่ว่าเขาแก่
ไม่ใช่ไม่ครับเขาไม่ปลด
มาว่าคนอื่นแก่ๆเนี่ยระวังตัวเองระวังไม่มีโอกาสแก่นะ
ทำให้ปลด
เหมือนการบินไทยเนี่ยหัวพออายุเท่าไหร่ต้องลงไปเป็นกราวแล้วไม่ให้เป็นแอร์ใช่ไหม
ก็จะมี
เออ
อายุใช่ไหม
ก็นั่นไง
ต้องชมการบินไทยเลยว่ารู้ว่าอะไรเหมาะอะไรควร
นี่ยังดีนะอย่างสายการบินยุโรปทั้งหลายเนี่ยแก่ยังโอเคยังคือไม่มีท้องด้วย
แต่ท้องนั่นคงห้ามแหละมันเป็นอันตรายกับเด็กนะคะไม่ได้เป็นอันตรายคนอื่นอันตรายกับเด็ก นะไปอยู่ในที่ความกดอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆแล้วไม่ดีกับสุขภาพเลยค่ะ
เดี๋ยวจะเรียกร้องสิทธิ เลยไม่ได้อ่านจดหมายเลยอีกฉบับหมดเวลาแล้ว
อย่าลืมนะคะถ้ามีคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้านก็แวะไปเยี่ยมเยียนเว็บไซต์ของเรากันบ้าง satnsun.com นะคะ
แล้วก็มีคนแฟนรายการหลายท่านได้เตือนสำหรับผู้ที่หลงอยู่ในเว็บเนี่ย <laughs> ว่าให้ หาเวลาเขียนจดหมายมาถึงรายการบ้าง นะเพราะหลังจากที่เข้าเว็บแล้วจะหายไปเลยอ่ะไม่ค่อยเขียนมาในรายการ
เนี่ยต้นอ้อนี่ก็หายไปเลย
นานๆจะเขียนมาสักทีหนึ่งคุณนัทบอก address
ตู้ปน13ตัวนะครับปทจ3เสนในปทจ3เสนใน
เดี๋ยวเขียนมา ตู้ปน13ตัว
กรุงเทพ
ใช่ก็เขียนว่า13ตัวไม่ใช่เขียน 111
กรุงเทพ กรุงเทพ 10ดีเขาบอกตอง3
21
พูดตอง
เอาหมดเวลาแล้ว
กรุงเทพ10400นะครับ
เนี่ยบอกแล้วฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เอาใหม่
กระท่อนกระแท่น
ตู้ปน111ปทจ3เสนในปทจ3เสนในกรุงเทพ10400นะครับ
ครับเขียนมาคุยกับเราครับวันนี้หมดเวลาครับ S&P มีแต่ของอร่อย
คนเก่าๆเขียนมาบ้างนะ
นำ รายการ SatnSun พบคุณทุกคืนวันอาทิตย์ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะครับวพท FM
กลอน
90.5 เมกะเฮิรตซ์
รอกลอนอยู่นะ
วันนี้นอนหลับฝันดีครับ
กลอนประตูไม่เอา
ถ้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับ